ขอเชิญยืนขึ้นนะครับพี่น้อง เราสรรเสริญพระยาเวห์ พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัคและอิสราเอล ขอทรงให้โลกประจักษ์ว่าเป็นพระเจ้า เราขอถวายชีวิต เป็นดังเครื่องถวายบูชา ขอพระองค์ชำระให้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ ผู้รับการยกสูงสุด เรามานมัส การบนเขาศักดิ์สิทธิ์ ของพระองค์ พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ ผู้รับการยกสูงสุด เรายอมจำนน ต่อสิทธิอำนาจพระองค์ โอพระเจ้าของอับราฮัม เจ้าอับราฮัม พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัคและอิสราเอล ขอทรงให้โลกประจักษ์ว่าเป็นพระเจ้า ขอเชิญ ขอเชิญเต็มล้นที่นี่ โปรดได้ทรงรับการยกย่อง ขอทรงให้โลกประจักษ์ว่าเป็นพระเจ้าพระองค์เป็นเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงบ ริสุทธิ์ ผู้รับการยกสูงสุด เรามานมัส การบนเขาศักดิ์สิทธิ์ ของพระองค์ พระเจ้าทรงบ ริสุทธิ์ ผู้รับการยกสูงสุด เรายอมจำนนต่อสิทธิอำนาจพระองค์ โอพระเจ้าของอับราฮัม Lord God of Abraham, sing. Lord God of Abraham, Isaac and Israel. Let it, let it be known today that you are God. Come now, come now and fill this place. Be exalted in our praise. Let it be known today that you are God. You are God, you are the Holy One, highly exalted One. We come to worship at your holy hill. You are the Holy One, highly exalted One, and we surrender to your sovereign will. O Lord God of Abraham. พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ ผู้รับการยกสูงสุด เรามานมัสการบนเขาศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ ผู้รับการยกสูงสุด เรายอมจำนนต่อสิทธิอำนาจพระองค์ โอพระเจ้าของอับราฮัม ให้เราพูดด้วยกัน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา เพราะพระองค์เป็นพระเจ้า เพราะพระองค์เป็นพระเจ้า และทรงครอบครองตลอดนิรันดร์ นิจนิรันดร์เพราะพระองค์เป็นพระเจ้า เพราะพระองค์เป็นพระเจ้า และทรงครอบครองตลอดนิรันดร์นิจนิรันดร์พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ ผู้รับการยกสูงสุด เรามานมัสการบนเขาศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ ผู้รับการยกสูงสุด เรายอมจำนนต่อสิทธิอำนาจพระองค์ โอ้พระเจ้าขอพระเจ้าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์ ผู้รับการยกขึ้นสูงสุด เรามานมัสการบนเขาศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ ผู้รับการยกสูงสุด เรายอมจำนนต่อสิทธิอำนาจพระองค์ โอ้พระเจ้าของอับราฮัมโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าของอับราฮัม โอ้พระเจ้าของอับราฮัม โอ้